อัตราการว่างงานสหรัฐเดือนมิถุนายนเนี่ยออกมา สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มากกว่าคาดที่ สี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งอ้างอิงข้อมูลจาก Bloomberg Intelligence นะคะ มันมีกฎหนึ่งเรียกว่า SAM Rule XAM Wealth Compass นะคะ สรุปสั้นเรื่องการลงทุนเพื่อไม่ให้คุณต้องพลาดสาระสำคัญนะคะ กับ XSpringAM ของเราต้องบอกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจทีเดียวนะคะ ก็ขออนุญาตแยกเป็นมุมแดงกับมุมน้ำเงินนะคะ ขอไล่จากมุมน้ำเงินหรือฝั่งสหรัฐก่อนนะคะ ฝั่งสหรัฐเนี่ยตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญที่เราพลาดไม่ได้สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยคืนวันพุธดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อ ไอ เอส เอ็ม ภาคบริการเนี่ยต่ำคาดค่อนข้างมากกลับมาอยู่ในโซนหดตัวจากที่คาดว่าจะขยายตัวระดับ ห้าสิบสอง จุดนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร มันค่อนข้างกระทบความคาดหวังเหมือนกันตลาดก็มองว่ามีโอกาสค่อนข้างสูงที่เฟดจะลดดอกเบี้ยปีนี้ในเดือนกันยายนหรือว่าลดสองครั้งเพราะอะไร เพราะว่าเศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยขับเคลื่อนด้วยภาคบริการคิดเป็นประมาณ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามภาคบริการกระทบเนี่ยตลาดจะให้ความสำคัญกับตัวเลขภาคการผลิตที่ผิดหวัง ถัดมานะคะ ตัวเลขในคืนวันศุกร์ อัตราการว่างงานสหรัฐเดือนมิถุนายนเนี่ยออกมา สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มากกว่าคาดที่ สี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งอ้างอิงข้อมูลจาก Bloomberg Intelligence นะคะ มันมีกฎหนึ่งเรียกว่า SAM Rule SAM Rule เนี่ยคือจะสื่อว่าถ้าอัตราการว่างงานล่าสุดที่ออกมาว่า สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ถ้าเราไปดูตัวเลขต่ำสุดในรอบ สิบสอง เดือนที่ผ่านมาเนี่ย สมมติตัวเลขต่ำสุดอ่ะมันต่ำกว่า สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แปลว่าอะไร แปลว่าภายใน สิบสอง เดือนเนี่ย อัตราการว่างงานมันเพิ่มขึ้นมา ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ ซึ่งถ้ามันเพิ่มขึ้นมา ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันมีความเสี่ยงที่ในระยะถัดไปเนี่ย สิบสอง เดือนถัดไป ยี่สิบสี่ เดือนถัดไปเนี่ย อัตราการว่างงานมันจะเพิ่มขึ้นในอัตราเร่ง เพราะว่าอัตราการว่างงานเนี่ยมันไม่ได้เพิ่มเป็นเส้นตรงแบบบัญญัติไตรยางศ์ไม่ใช่ว่า หนึ่ง ปีที่ผ่านมาเพิ่มมา ศูนย์จุดห้า หนึ่ง ปีถัดไปจะเพิ่มอีก ศูนย์จุดห้า มันอาจจะเพิ่มอีก หนึ่ง หรืออีก สอง เลยก็ได้ ก็คือเติบโตเป็น exponential ซึ่งนั่นหมายความว่ามีความเสี่ยงที่ปลายปี สองพันยี่สิบห้า หรือ สองพันยี่สิบหก เนี่ยอาจจะเกิดเศรษฐกิจถดถอย เพราะนั้นเนี่ยมันเพิ่มความคาดหวังที่ว่าเฟดน่าจะลดดอกเบี้ยมากขึ้น ซึ่งตัวเลขสำคัญสัปดาห์นี้ที่เราต้องติดตามก็คือคืนวันพฤหัสเนี่ยจะมีการประกาศเงินเฟ้อ ซี พี ไอ ทุกชุดตัวเลขเลย ซึ่งมีความเป็นไปได้เหมือนกันที่จะออกมาตามคาด แล้วก็ไม่น่ากระทบอะไรกับตลาดมาก เพราะตอนนี้ตลาดอาจจะ price in เรื่องตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยที่มันเริ่ม miss โดยเฉพาะตัวเลขสำคัญที่ออกมาในสัปดาห์ที่ผ่านมา นอกจากนั้นเนี่ยถ้าเราลง detail พวกอัตราการว่างงานเนี่ยเราจะพบว่าในภาคการจ้างงานอเมริกาเนี่ยตอนนี้ตลาดงานอเมริกาเนี่ยที่ยังดีๆอยู่อ่ะมันจะเป็น sector ที่เป็น non cyclical ค่ะ non cyclical หมายความว่าไงก็อาจจะเป็น sector ที่เกี่ยวกับ healthcare ที่มันแบบเหมือนกับขาดแคลนแรงงานเป็นเชิงระบบอยู่แล้วจากเรื่อง aging society และการขาดบุคลากรในภาคสาธารณสุข แล้วก็ สอง การจ้างงานโดยรัฐวิสาหกิจและรัฐบาล แต่ถ้าเราไปลง detail พวกการจ้างงานภาคการก่อสร้างภาคบริการและ sector อื่นๆที่มันเป็น cyclical เนี่ยมันชะลอตัวลงชัดเจนละ เพราะฉะนั้นเนี่ยสรุปก็คือ ความเสี่ยงที่อเมริกาจะกลับมาขึ้นดอกเบี้ยตอนนี้ต่ำมาก เพราะนั้นเนี่ยมันมีแต่คงและลงและลดดอกเบี้ยกี่ครั้งและเมื่อไหร่มากกว่า เพราะฉะนั้นตอนนี้ตลาดเนี่ย price in สถานการณ์ที่เรียกว่า bad news become good news เพราะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้หุ้น growth อเมริกาเนี่ยยังเติบโตดีอยู่ เพราะเราไปดูราย sector เนี่ย เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ไอ ที sector เอส แอนด์ พี ห้าร้อย Consumer Discretionary เอส แอนด์ พี ห้าร้อย Communication Service เนี่ยยังขึ้นได้ดี ส่วน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย Financial Sector เนี่ยอาจจะเป็นการขึ้นคาดหวังงบนะคะ ซึ่งเชื่อว่าแบงก์อเมริกาเนี่ย คิว สอง เนี่ยงบน่าจะดี แต่หุ้นไม่น่าขึ้นได้เยอะมาก เพราะอะไร เพราะว่า ถ้าหุ้นหุ้นแบงก์เนี่ยมันคือความคาดหวังเศรษฐกิจ ถ้าคาดว่าเศรษฐกิจระยะถัดไปลดความร้อนแรงลงเนี่ยงบแบงก์ในอนาคตก็อาจจะไม่ได้ดีมาก เพราะฉะนั้นเราเชื่อว่าหุ้นแบงก์เนี่ยอาจจะขึ้น แต่อาจจะไม่ได้ขึ้นขนาดงบที่ออกมาดี เพราะฉะนั้นถ้าเรามีหุ้นแบงก์อเมริกาเนี่ยเราอาจจะรอขายทำกำไรสักปลาย week นี้ต้น week หน้าก็ได้ค่ะ เพราะว่าถ้าหลังจากนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นแรงขาย sell on fact ก็ได้หลังจากรู้แล้วว่างบดีก็อาจจะแบบไม่ได้มีupside อะไรเยอะคุ้มเสี่ยงละ ส่วนถัดมานะคะยุโรปก็จะเห็นว่าหุ้นยุโรปฟื้นตัวขึ้นมาได้ ห้า วันทำการที่ผ่านมา ของยุโรปเนี่ยจะมีเรื่องการเมืองนะคะก็คือ อังกฤษเนี่ยพรรคแรงงานเนี่ยจากที่ไม่เคยชนะมาหลายสิบปีเนี่ยกลับมาชนะ ซึ่งแนวนโยบายก็จะเป็นลักษณะแบบขึ้นภาษีแล้วก็อาจจะกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มขึ้นอ่ะส่วนฝรั่งเศสเนี่ยก็ความเสี่ยงสูงสุดของการเมืองฝรั่งเศสก็คือว่าถ้าสมมุติว่ามันมีการขยายงบขาดดุลมากขึ้นเนี่ยมันก็อาจจะไปกระทบ credit rating ฝรั่งเศสในอนาคต แต่ all in all เนี่ยถ้าเราไม่ได้ลงหุ้นแบงก์ฝรั่งเศส ถ้าเราไม่ได้ลงทุนหุ้นเช่นแบบทางด่วนหรืออะไรที่เกี่ยวกับสัมปทานที่รัฐบาลจะมาแบบ ควบคุมการขึ้นราคาได้ ผลกระทบอาจจะไม่เยอะ ถ้าเราเล่นหุ้นฝรั่งเศสที่มันเป็นแบบไม่ใช่ domestic play จ๋าๆที่กระจายรายได้จากหลาย ๆ แหล่งเนี่ย แรงกดดันจากการเมืองน้อยกว่า แต่ทีเนี้ยหุ้นฝรั่งเศสกลุ่มที่เป็น luxury brand เนี่ยอันเนี้ยมองว่ามันถูกกระทบจากปัจจัย consumption จีนที่ยังไม่ค่อยดีมากกว่า เพราะฉะนั้น all in all ก็คือว่าถ้าเราไม่ได้ลงหุ้นอังกฤษรายประเทศ หุ้นฝรั่งเศสรายประเทศ หรือหุ้นรายตัวฝรั่งเศสที่มันเกี่ยวกับ domestic play เนี่ยอาจจะไม่ได้ต้องกังวลประเด็นการเมืองเยอะ ถ้าเราเลือกกองหุ้นยุโรปน้ำดีเนี่ยมองว่าปัจจัยบวกอาจจะมากกว่าปัจจัยลบ เพราะว่าเขายัง bottom up ตัวดีๆอยู่ เช่น ยกตัวอย่างสัปดาห์ที่ผ่านมาอย่างเงี้ย เอ เอส เอ็ม แอล ก็ยังขึ้นได้ดี เพราะว่าต้องบอกว่าตอนนี้กลุ่มเซมิคอนดักเตอร์นอกเหนือจาก NVIDIA เนี่ยมันยังขึ้นมาได้ดีมากนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้มันขึ้นมาช้ากว่า NVIDIA เพราะนั้นสมมติเราลงกอง K ยุโรปเราก็ยังได้ประโยชน์จาก เอ เอส เอ็ม แอล ก็ยังได้ประโยชน์จากกองแบบหุ้นดีๆแบบ Novo Nordisk เป็นต้น ถัดมาญี่ปุ่น ญี่ปุ่นขึ้นมาดีแบบไร้พ่ายเลย ต้องบอกว่าภาพรวมสัปดาห์ที่ผ่านมาและภาพเดือนเนี่ยญี่ปุ่นขึ้นมาได้ดีที่สุด ถามว่าเพราะอะไร เพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยก่อนหน้านี้มันจะมีวันหนึ่งที่นิกเคอิสองสองห้า เปิดมาที่ระดับประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน เนี่ย อันนี้อาจจะเป็นวันเดียวที่เราใส่ tactical call ไปใน daily ว่าให้ซื้อ tactical call ได้ แต่หลังจากนั้นเนี่ยมันขึ้นมาต่อเนื่องเลย มันเป็นแรงซื้อเก็งงบสถานการณ์คล้ายๆช่วงมกรากุมภาที่ผ่านมาที่เป็นการเก็งงบ คิว สี่ รอบนี้คือเป็นการเก็งงบ คิว สอง ที่เชื่อว่าจะดีกว่าคาดมากจากสถานการณ์ที่แบบภาคส่งออกญี่ปุ่นยังแข็งแกร่งเยนอ่อนค่า แล้วก็ที่สำคัญคือในมุมต่างชาติเนี่ยเขาเก็งกำไรค่าเงินด้วยเพราะมองว่าเยนอ่ะใกล้อ่อนค่าแบบ bottoming out ในระยะสั้นแล้ว เพราะว่าหลังจากนี้คาดการณ์ว่าเดือนนี้เดือนกรกฎาเนี่ย บี โอ เจ มีโอกาสขึ้นดอกเบี้ย สิบถึงยี่สิบ bip แล้วก็ที่สำคัญคือน่าจะแทรกแซงค่าเงิน เพราะว่าถ้าเยนอ่อนไปกว่านี้มันจะไปกระทบเป้าหมายเงินเฟ้อญี่ปุ่นละ เพราะฉะนั้นโดยรวมเนี่ยราคาญี่ปุ่นหุ้นใหญ่เนี่ยขึ้นไปละ ถ้าใครยังรักญี่ปุ่นจริงๆ อาจจะต้องไปมองที่หุ้นแบบ top pick มากกว่า เช่นกอง Eastspring เจ พี เอ็น เอ อี ที่เป็นแบบ Mid Small Cap tilt ไปทาง Value ค่ะ ส่วน อี เอ็ม Asia เนี่ยไม่พูดถึงไม่ได้ต้องบอกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยหุ้น เอ็ม เอส ซี ไอ อี เอ็ม เนี่ยขึ้นมาค่อนข้างดีโดยบวกขึ้นมา หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ก็คือขึ้นกว่าหุ้นอเมริกาและยุโรป ถามว่า อี เอ็ม ขึ้นมาจากอะไรก็จากการที่ดอลลาร์เนี่ยอ่อนค่าด้วย โดยที่ถ้าเราลง detail เนี่ย ยู เอส ten year yield เนี่ยอาจจะไม่ได้อ่อนลงมาที่ สี่จุดหนึ่ง สี่จุดสอง ถามว่าเพราะอะไร เพราะว่าที่ ยู เอส ten year yield อ่อนไม่ได้มากเนี่ยเพราะว่าถึงแม้ว่าเศรษฐกิจอเมริกาจะผิดหวัง แต่ตลาดก็ค่อนข้าง price in ความน่าจะเป็นที่ทรัมป์จะชนะไปพอสมควรและหลังผ่านดีเบตไป สอง สัปดาห์ก่อน ซึ่งถ้าทรัมป์มาเนี่ย policy มันคือโดดเดี่ยวตัวเองออกมา แล้วมันอาจจะแบบทำให้เงินเฟ้อคงตัวในโซนสูงในระยะกลางยาว สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร ถึงแม้ว่า ยู เอส ten year yield จะอยู่ที่ประมาณ สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์แต่ dollar index อ่อนค่ามาที่ระดับ หนึ่งร้อยสี่จุดแปด ตรงนี้ก็เห็น fund flow ไหลเข้า อี เอ็ม มากขึ้น ซึ่งโอเค อินเดียเนี่ยบวกน้อยกว่าตลาด เพราะว่าก่อนหน้านี้outperform มาค่อนข้างดีละ หนึ่ง เดือนขึ้นมา สี่เปอร์เซ็นต์กว่า year to date ขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์รับ catalyst เชิงบวกไปประมาณหนึ่งละ แต่ตัวที่ขึ้นได้โดดเด่นกว่า เอ็ม เอส ซี ไอ อี เอ็ม คืออะไร คือเกาหลีใต้ที่บวกมา สองเปอร์เซ็นต์กว่า หนึ่ง เดือนขึ้นมา ห้าเปอร์เซ็นต์ year to date ขึ้นมา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ซึ่งยังไม่เยอะมาก แล้วเราเชื่อว่าเกาหลีใต้เนี่ยยังมีupside ค่อนข้างเยอะจากการที่แบบเทรนด์อ่า semiconductor cycle โดยเฉพาะที่เป็น memory chip เนี่ยยังมีแบบการฟื้นตัวและคาดการรายได้เนี่ยน่าจะต่อดีต่อเนื่อง โดย Bloomberg Consensus เนี่ยคาดการ สิบสอง month เอา upside ดัชนี Kospi Index ไว้ค่อนข้างดีที่ระดับ สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ forward พี อี ไม่ได้แพงที่ประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ก็ที่ประมาณ สิบเอ็ด เท่าค่ะ ซึ่งกองที่เราชอบเนี่ยก็จะมีกอง เอส ซี บี เค อี คิว ที จี และ Principal เค อี คิว ทีนี้ค่ะ อีกตัวหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือไต้หวัน ไต้หวันเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีกองทุนที่เป็นไต้หวันเพียวๆ จะมีกองที่เป็น ยู โอ บี Smart Greater China ที่มีทั้งจีนทั้งไต้หวัน หนึ่ง ใน สาม ก็ต้องบอกว่าอันเนี้ยเราก็จะเห็นว่าหุ้นไต้หวันเนี่ยยังมีโมเมนตัมที่ดีต่อเนื่อง fund flow ยังไหลเข้าในสัดส่วนที่ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ earning momentum เนี่ยยังอยู่ในโซนที่ถูก revise up ต่อเนื่อง เพราะนั้นเนี่ย North Asia เนี่ยค่อนข้าง hot จริงๆ ในแง่ earning wise ทีเนี้ยค่ะ เศรษฐกิจจีนไม่พูดถึงไม่ได้ ดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อจีนเนี่ยภาคบริการเนี่ยผิดหวัง ภาคการผลิตเนี่ยดีกว่าคาด แปลว่าอะไร แปลว่าฟันเฟืองที่ drive เศรษฐกิจจีนในช่วงนี้คือภาคการผลิตและการส่งออก เพราะฉะนั้นเนี่ยแชร์ตามตรงเลยหุ้นส่วนใหญ่ที่นักลงทุนลงทุนเนี่ยอาจจะไม่ได้ได้ประโยชน์มากนัก เพราะว่าหุ้นส่วนใหญ่ที่เราลงทุนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกองกลุ่มกอง ยู บี เอส Allianz เจ พี Morgan เนี่ยมันอาจจะไปเป็น Consumption-Play ซึ่งมันคือหุ้นที่ High พี อี นะคะ ในอดีตมันอาจจะเคย พี อี สามถึงสี่สิบ เท่าช่วงปี สองพัน ยี่สิบเอ็ด สองพันสิบเก้า แต่ตอนนี้ พี อี ลงมาเหลือ ยี่สิบ กว่าเท่า ซึ่งก็ยังแพงบนการที่ consumption น่ะมันยังไม่มา เพราะนั้นก็ต้องแชร์ตรงๆว่าหุ้น A share เนี่ยยังแย่โดยเฉพาะพวกที่เป็น high พี อี consumer discretionary consumption play ในขณะที่หุ้นจีนตัวที่ดีเนี่ยคือมันต้องเป็น deep value ไปเลย หรือว่าเป็นหุ้นแบบ quality state owned enterprise หรือเป็นหุ้นพวก manufacturing ซึ่งมันจะไม่ใช่หุ้นในกอง active fund ยอดฮิต เพราะนั้นถ้าเรามีกองจีนที่เป็น active fund ยอดฮิตอะเราอาจจะต้อง cut loss ออกมาแล้วลงทุนใหม่ อาจจะย้ายไปลงพวกแบบ ยู โอ บี Smart Greater China ที่มันเหมือนกับ สอง ใน สามเนี่ยเป็นหุ้นจีน value tilt แล้วก็มีไต้หวันมาช่วย หรือย้ายไปกองเอเชียที่เป็น Alpha Fund เช่น King Y Asian Small หรือว่า ยู โอ บี Smart Asia ที่แบบเป็น Top Performer ของกลุ่มเอเชียด้วยกันค่ะ
การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทน และความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน